ขึ้นบ่ขึ้นก็อยู่นำคนขุดนี่แม่นบ่
เออคนฟ้อนคนเจิมน้ำที่เว้ย
บ่คนเจิมนำ
อืม
พู้นน่ะ สมาชิกเฮ็ดฮ้านหมอลำ
อืม โอ้บ่ได้ให้เราเอิ้นเราเว้ย
ผู้ใด
เอิ้นเราเนี่ย ทางทางยังแนวมุ่งเด้อ ข่าวอยู่ตัว นั่นเมียมันว่าอยู่ มองนี่ก็โกงๆอยู่เลย เออไม่เผาเฮ็ด นะ
ยาวตั้งแต่อันบ่ได้เป่าแคนพู้นแหล้วเนาะ
โอ้ยนำมันเลยล่ะ เฮามันนำตั้งแต่บ่เป่าแค่นั้นก็นำได้แล้วเฮานำ อืม เอาเมียงรับแล้วเมียงมันรับแล้วมึงมึงบ่ต้องอันเฮ็ด
อะไรไปเลย
เออไปเลยไปเลยมึง ไปเลยมึงไปเลย บ่บ่ได้หยุดเอ้ยจะเราเป็นเนาะฟังนอนนอนนอน
เนาะ
โอ้ซ้ำสร้างมันเด้อเนาะ
เอ้ย ร้อย พันนั้นไฟไหม้ว่าเมื่อดำเพิ่นนั่นเขาให้เขาให้สองหมื่นห้าเพิ่นว่า
เด้อเลี้ยงเลี้ยงงัวมานี่ ผมได้จ้างเขามาแค่ตัวนี้เด้เอาทุกหมดของสักเลยล่ะ
เมื่อดำเพิ่นของไฟไหม้ เพราะว่า บ่ได้อยู่แล้วโอ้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 
อันนี้แผนกดอกไม้กับแผนกห่อบัดนี้
อืม เอามานี่
ข้าวเฮ็ดได้เจียบ่แม่นสิมานั่น
เอามานี่แม่
ข้าวหาเฮ็ดข้าวน้อยข้าวหยังก็
ลูกหมู่เพิ่นมีแต่เรียกก่อน เนาะเห็นอยู่
ไปเบิ่งอันปลามวยเอาเห็นผ้าถาดบ่
ก่อนนะ
ผ้าถาดเอาพี่ล่ะกับกระดงมีตารางเหล่าน่ะ ไปที่ข้างมันก็มี ผ้าถาด
อยู่บ่อยู่กับสร้างมันกระตก
ไป
อยู่เฮาที่กูนั่น ไอ้สวยไหมท้องอ่อน หอยมันสวย
เอิ้นคนเอิ้นมันม่วนแหน่
เออจะได้มากจ้ะ
แต่เพิ่นล่ะในบ้านเขายังบ่เอิ้น
เออจ้ะ
เออ
อันสูงมันนำกัน
ข่อยเอาใส่หัวบ่ได้เดะนี่ขนคิงลุกเลยเด้อ
ก็นี่กับปาดเอาไปยัง
มีแต่สาวส่ำน้อยอองตองแองแตง
ไอ้ยายหนูเฮ็ดพอไปไว้ไสมาปันกันเด้อ
ยาย ยายยิ้มแหน่
ยิ้มแขวว่อง
โอ้บอกให้ยิ้มบ่ได้บ่ได้บอกให้สับมีดใส่
ทุบบักหมาก
เอาบ่
สิเที่ยว
บอกรักลูกสิบอกรักลูกสิจะส่งให้ลูกดู บอก
รักหมดทุกคนนั่นแหละ
โอ้รักหมดทุกคน
รักหมดทุกคน
รักของลูกของหลานนำเด้อ
รักของลูกพ่อหลานทั้งหมดเลย
พูดนะโอ้ยมีแต่ผู้สาว
รักให้ชาวบ้านชาวเมือง
<laughs>
ถ้าไม่รักแล้วเขาไม่ฆ่าทิ้ง
เดี๋ยวมาเล่นจะไปเจอสาวว่าหลับ
อ่ะ อ่ะว่างที่ว่างที่
บ่มีคนมาเติบตบมือเสียให้กับบ่รับกับบ่ม่วนเลย
เสียอยู่
หากระป๋องขวดพลลิตร สองอัน
หันอันนี้มาทางนี้ออด หันหมอนไปทางมันโตกหันอันนี้มาทางดอกไม้
เอานี่ เอาหอยพูดยังยังอยู่หุ่นน้ำ
หัวมา
เอามาบ่ได้ปวดเอว
เด้
เก็บปากกาเนี่ยแม่น้ำ
ว่างจังสิบ่ยาย
เออ
เบิกออด หันมาอีก
ว่างจังไดเอาเบิ่งหมอลำเพิ่นเบิ่งเบิ่งให้ว่างจังได
ออดหันมาอีก ซอยเว้นยังใส่เบิดหรอบ่
ยังอยู่กับตุ่มหู เหยียดสิบมาแรงเสียวมา
เอ้ยนี่
ขันบ่หลง
หอยพี่
จ้าจ้า
น้ำเปล่าน้ำขวดนึง
อันนี้หอยหยังหอยขนมบ่
เออหอยกระต้มขนมล่ะ
เป้าใส่ขวดเป็นร้อยก็ได้ น้อย
ขวดน้ำกินน่ะเรามาว่างนี้เลยก็ได้
ขวดน้ำกิน
โอ้ย เอาใส่ใส่กระป๋องเอาใส่บะถัง
อันนี้ อันนี้หอยกล้วย
กล้วยข่อยคือบ่ทั่ว
อันนี้เวลาเขาล่ำแล้วมันเขากินได้บ่ยาย
เฮ้ย เอาใส่ของเฮาไปเดี๋ยวเฮาบางแล้วคอยทะลึ่ง
โอ้ย อยาก มันกินอยู่หมดคืนก็ได้
เช้า
อ๋อบ่ก็คือเขาหอยไว้นี่เขาหอยไว้ให้คน
ของข่อยมันบางกว่านี้
ของไผ่นั่น
กินแม่นบ่
มันจะได้บ่ก็ได้
คนมาซอยงานจังซี่แม่นบ่
มันบ่กินเขาก็เอาแบ่งกันไว้ใส่ผ้ามืออื่น
บ่ อืม บ่ข่อยก็ย้านข่อยหิวเนาะ
ทำไว้ว่าติ คนนั่นล่ะ ทำทำไว้
ถามไว้ว่าบ่บ่ให้กินว่าซั่นเด้ อันนี้ปลานี่เขาเฮ็ดไว้เห็นเป็นหยังเฮ็ดนกเฮ็ดหยังไว้เห็นเป็นหยัง
แต่หีบของมันเนาะ
อ๋อฮีด ฮีดนี่ก็คือแบบประเภทนี้เขาจะต้องเฮ็ดจังซี่แม่นบ่
เออ
อันนี้คือห้างเพิงเด้นี่ เพราะห้างเพิง ห้างตอจังซี่นะ นี่พูดน่ะ เอา
มีบันไดขึ้นอย่างดี
มีหอดบันไดขึ้นงามเฮือนงามจน
งามจนว่า
เอามื้อแรงก็มื้อก็เขาเขาเขาขอเลขได้บ่
ได้
ได้
แม่นบ่คันซั่นเฮาก็เอาธูปเอาหยังมาขึ้นหิ้งแล้วเฮาก็ขอธูปบางทีเพิ่นสิลงเนาะ ฮะ
ไก่มือ
จุดอีกเอามื้อนี้ใกล้มื้อพอดีเนาะวันที่หนึ่งพฤษเอ่อมิถุนาใช่ไหม
ยี่สิบแปด
นี่ อันนี้คือ อันอาจารย์ใหญ่เด้นี่ เอ้ออาจารย์ใหญ่
มันมาถ่ายคลิปตั้งแต่กูนี่ละหมดปีโหลด
เนาะยาย <laughs> เออก็ก็อาจารย์ใหญ่อันนี้ก็คือพวงมาหลอกมาไล่ พวงเวลาที่เพิ่นสิลงเพิ่นสิล่ำเนาะเพิ่นก็สิเอาของ
เอาหอยติล่ะ
เอาไว้บนหัวนะคะอ่ะ
เอาหอยนี่ วันนี้ยายต่างไปถามปูแอนว่าแมนอยู่บ่
ใส่ดอกไม้แล้ว โอ้ยงามแฮง
จักแมนบ่แมนแล้วกูก็เมาคือกันกูก็บ่ฮู้ว่าสั่นปูแอนนั่นก็ได้
คือบ่ทำยานะยายานุ่ยนั่นกับยาเรียมนั่น
นี่คือเป็นของ ไหว้เป็นของเครื่อง
ยานุ่ยเราก็บอก
ว่าเอาขันเขือกหัวเจ้าปูแอน
บักนั่นอีนั่น
เอ้ย คน
บ่แม่นคนหัวเองเนาะ
มันเวลามีแนวข้าวอ่ะคนสั่นละ กินหลายเด้มื้อนั้นกินหลายเขาบ่ได้กินนะ
แม่นกินได้ก็คำว่านี่ก็บ่เว้า
กินไหนมันก็บ่บ่าว่ะ